สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะคะ วันนี้เราจะมาลองสำรวจเบื้องหลังห้องเรียนกันค่ะ
ครับผม
เป็นห้องเรียนวิชาวิทยาการคำนวณ เหมือนกับเรากำลังชันสูตร แผนการสอนเทียบกับการสอนจริงเลยค่ะ
ใช่ครับ เราจะมาดูกันว่าการสอนเรื่อง Google Maps ของคุณครูกฤษกรแมนไทยสงฆ์จากโรงเรียนบ้านเขาแก้ววิทยานะครับ
ค่ะ
ที่แบบมีแผนการสอนวางไว้อย่างดีเลยพอถึงเวลาสอนจริงในห้องเรียนแล้วเนี่ย มันออกมาเป็นยังไง
มีอะไรตรงแผนมีอะไรต่างไปบ้างใช่ไหมคะ
ครับผมตรงนั้นเลย
เรามีบทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญด้วยนะคะ ที่เขาฟังเสียงการสอนจริง แล้วเอามาเทียบกับแผนจัดการเรียนรู้ฉบับเต็มเลย
ครับ เทียบกันชัด
แล้วก็ยังประเมินตามหลักการเรียนรู้สมัยใหม่ มีข้อเสนอแนะด้วย
ๆ ครับผม
เป้าหมายก็คืออยากรู้ว่าบทเรียนนี้มันสอนได้ดีแค่ไหน จุดเด่นคืออะไร แล้วจะพัฒนาต่อยังไงได้บ้าง
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องการส่งเสริมทักษะการคิดวิเคราะห์เนี่ยค่ะ
สำคัญมากครับ
และการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลผ่าน Google Maps ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ในยุคนี้เลยนะคะ
ถูกต้องครับ ทักษะพวกนี้จำเป็นมากในวิชาวิทยาการคำนวณเลยครับ
เอาล่ะค่ะ มาเริ่มแกะกล่องบทวิเคราะห์นี้กันเลยดีกว่าว่า แผนกับการสอนจริงเนี่ยมันตรงกันแค่ไหนคะ
ครับ โดยรวมแล้วนะครับ บทวิเคราะห์พบว่ามีความสอดคล้องกันค่อนข้างดีเลย
อ๋อดีเลย
ครับ ประมาณสัก 75%ได้
75%
ครับ ในส่วนของการสอนใช้งานฟังก์ชันพื้นฐานต่างๆ ของ Google Maps เนี่ย ถือว่าทำได้ตามแผนเลยครับ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ ที่ว่าตรงแผน
ก็ตั้งแต่การนำเข้าสู่บทเรียน
ค่ะ
ที่ใช้คลิปวิดีโอภาพปริศนาบน Google Maps อันนั้นก็กระตุ้นความสนใจได้ดีครับ
เด็กๆ น่าจะตื่นเต้นนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีการสอบถามประสบการณ์เดิมของนักเรียนว่าเคยใช้ไหม ใช้อะไรบ้าง
ค่ะ
การอธิบายว่า Google Maps คืออะไร มาจากไหนมีฟังก์ชันอะไรพื้นฐาน
อธิบายข้อมูลเบื้องต้น
ครับ รวมถึงการให้นักเรียนลงมือปฏิบัติจริงบนคอมพิวเตอร์ อันนี้ก็ตรงแผน
หมายถึงลองเปิดเว็บค้นหาสถานที่
ใช่ครับกำหนดจุดเริ่มต้น ปลายทาง
ค่ะ
ลองเปลี่ยนโหมดเดินทาง รถยนต์ มอเตอร์ไซค์เดิน
ดูภาพดาวเทียม
ครับ ดูภาพดาวเทียม ใช้ Street View อะไรพวกนี้
อ๋อ ที่เป็นภาพ 360 องศา
ใช่ครับ ส่วนของการสาธิตแล้วก็ให้นักเรียนลองใช้ฟังก์ชันหลัก ๆ เหล่านี้ รวมถึงการทำใบงานด้วยนะครับ
อ๋อ มีใบงานด้วย
ครับทำใบงานตามขั้นตอนที่ครูนำ เช่น หาเส้นทางเร็วสุด ใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่ ผ่านอะไรบ้าง
ค่ะ
พวกนี้ค่อนข้างตรงกับที่ระบุในแผนเลยครับ
ถึงแม้ว่ารายละเอียดบางข้ออาจจะไม่ได้ครบ หรือรูปแบบการทำใบงานจะเปลี่ยนไปบ้าง
ใช่ครับ อย่างในแผนบอกจะเป็นแข่งจับเวลา แต่สอนจริงเป็นทำไปพร้อมกัน ก็ถือว่ายังอยู่ในกรอบของการทำใบงานตามแผนครับ
ฟังดูเหมือนว่าในแง่ของการสอน วิธีใช้เครื่องมือก็ถือว่าครอบคลุมตามแผนไปได้เยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ ในส่วนนั้นทำได้ดีเลยครับ แต่ว่า
แต่
จุดที่น่าสนใจจริง ๆ แล้วก็เป็นประเด็นสำคัญด้วยเนี่ย มันอยู่ตรงส่วนที่ไม่สอดคล้องกันนี่แหละครับ
อ๋อมีอะไรที่ไม่เป็นไปตามแผนบ้างครับ
มีอยู่สองสามประเด็นหลักๆ ครับ อย่างแรกเลยคือคลิปวิดีโอ
ค่ะ คลิป
ครับ ชื่อ Tech Time แนะนำการใช้งาน Google Maps แบบมือโปร ที่ตั้งใจจะเปิดเสริมทักษะขั้นสูงขึ้นไปอีก
อือหือ
อันนี้ไม่ได้เปิดในการสอนจริงครับ
อ้าว ไม่ได้เปิด
ครับ อีกอย่างคือตอนท้ายบทเรียนที่แผนระบุว่าให้เปิดโอกาสซักถาม
ค่ะ ให้ถามคำถามได้
ใช่ครับ แต่ในการสอนจริงเนี่ย พอครูสรุปเสร็จก็ให้นักเรียนเก็บของเลย เตรียมไปทานข้าว
อ๋อ ก็อาจจะเวลาไม่พอหรือปรับตามสถานการณ์หน้างานไป
อาจจะเป็นไปได้ครับ
แต่มีประเด็นอื่นที่สำคัญกว่านี้ไหมคะ ที่บทวิเคราะห์ชี้ไว้
มีครับ และเป็นจุดที่บทวิเคราะห์ให้ความสำคัญมากที่สุดเลยครับ คือเรื่องการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล
การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล หมายความว่ายังไงคะในบริบทนี้
คือในแผนการสอนเนี่ยนะครับ ระบุไว้ชัดเจนเลยว่า เรื่องนี้เป็นสาระสำคัญแล้วก็เป็นตัวชี้วัดหลักของบทเรียนนี้เลย
ค่ะ มีในแผนชัด
ครับ เป็นมาตรฐานว 4.2 ป 4.3 เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย มีจริยธรรมสำหรับป .4 แต่ว่าในการสอนจริง
ๆ อือหือ
ประเด็นนี้กลับไม่ถูกพูดถึงหรือเน้นย้ำเลยครับ
โห จริงดิคะ นี่มันหัวใจสำคัญของการรู้เท่าทันดิจิตอลเลยนะเนี่ย
ใช่เลยครับ
ไม่ใช่แค่สอนใช้เป็น แต่ต้องคิดวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้มาด้วย
ถูกต้องครับ
แล้วมันหลุดประเด็นนี้ไปได้ยังไง ทั้งๆที่อยู่ในแผนชัดขนาดนั้น น่าแปลกใจเหมือนกันนะคะ
นั่นคือสิ่งที่บทวิเคราะห์ตั้งข้อสังเกตไว้อย่างเข้มข้นเลยครับ เหมือนกับว่าโฟกัสหลักมันไปอยู่ที่การสอนขั้นตอนการใช้งาน
วิธีการกดคลิกตรงไหน
ใช่ครับ จนอาจจะลืมเน้นย้ำเรื่องการคิดเกี่ยวกับข้อมูลที่ได้จากเครื่องมือนั้นไป
น่าเสียดายมากเลยนะคะ แสดงว่าเด็กๆ ได้เรียนรู้วิธีใช้ Google Map พื้นฐานไปแต่พลาดโอกาสที่จะฝึกทักษะการคิดเชิงวิพากษ์ซึ่งสำคัญมากๆเลยทั้งสำหรับวิชานี้แล้วก็ชีวิตจริงด้วย
ครับ ถูกต้องครับ มันเป็นช่องว่างที่ชัดเจนมากๆ ระหว่างแผนกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงครับ
พอพูดถึงเรื่องการสอนที่เน้นทำตามขั้นตอนแบบนี้ มันก็ทำให้สงสัยเหมือนกันนะคะว่า แล้วแบบนี้มันเข้าข่ายการเรียนรู้แบบใช้ปัญหาเป็นฐานหรือ PBL ที่เราได้ยินกันบ่อยๆไหมคะ
ครับ problem based learning
ที่เน้นให้เด็กคิดเองทำเอง บทวิเคราะห์เขาก็ประเมินไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บทวิเคราะห์ได้เทียบเคียงกับหลักการ PBL ไว้ด้วยครับ
เล่าสั้นๆหน่อยค่ะ PBL คืออะไรนะ
ครับ ถ้าให้สรุปสั้นๆนะครับ PBL เนี่ยคือ แนวทางการเรียนรู้ที่มักจะเริ่มต้นด้วยปัญหา ที่มันซับซ้อนหน่อย
ค่ะ ปัญหาที่ซับซ้อน
ครับ ไม่ค่อยชัดเจน ไม่มีคำตอบเดียวตายตัว ที่เรียกว่า ill structured problem
อ๋อ ปัญหาปลายเปิด
ประมาณนั้นครับ แล้วผู้เรียนต้องเป็นคนขับเคลื่อนการเรียนรู้เอง
เด็กเป็นศูนย์กลาง
ครับ student centered self directed คือต้องไปสืบค้นข้อมูลเอง ทำงานร่วมกันกับเพื่อน แล้วก็หาทางแก้ปัญหานั้น
ฟังดูท้าทายแล้วก็เน้นให้ผู้เรียน active มาก ๆ เลย แล้วบทเรียน Google Maps ที่เราคุยกันนี้ เทียบกับหลัก PBL แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ภาพปริศนาที่ดูน่าสนใจแท้
ใช่ครับ การเริ่มต้นน่ะน่าสนใจ แต่ว่าพอครูเฉลยเร็วไปหน่อย
ๆ ค่ะ
แล้วกิจกรรมหลักมันกลายเป็นการทำใบงานตามคำสั่งครู เพื่อหาคำตอบเฉพาะเจาะจง
เช่น เส้นทางไหนเวลาเท่าไหร่
ใช่ครับ มันเลยกลายเป็นภารกิจที่มีโครงสร้างชัดเจนมาก ๆ คือ well structured task ไม่ใช่ปัญหาปลายเปิดแบบ PBL
แล้วบทบาทของผู้เรียนล่ะคะ เป็นศูนย์กลางไหม
ชัดเจนเลยครับว่าเป็นแบบครูเป็นผู้ชี้นำหรือ teacher directed
ครูนำตลอด
ครับ จากเสียงบันทึกจะได้ยินครูบอกขั้นตอนตลอดเลย ให้เราเริ่มจากโรงเรียนก่อนนะ คลิกซ้ายหรือคลิกขวาอะไรแบบนี้
เด็กๆก็ทำตามไป
ใช่ครับ ผู้เรียนทำตามคำสั่ง ไม่ได้เป็นคนนำการเรียนรู้ของตัวเอง แล้วก็ไม่พบการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มด้วยนะครับ
ต่างคนต่างทำหน้าคอมตัวเอง
ครับผม แล้วก็ไม่มีการนำเสนอผลการแก้ปัญหาอะไร มีแค่การทำใบงานส่งครู
ก็คือเน้นทำตามขั้นตอนที่ครูบอกเป็นหลักเลย
ถูกต้องครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย มันไปสอดคล้องกับคำว่า วิธีการสอนโดยการลงมือปฏิบัติ practice
อ๋อ
ที่คุณครูระบุไว้ในแผนการสอนเองมากกว่านะครับ
อ๋อ น่าสนใจมากค่ะ แสดงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริง มันอาจจะตรงกับวิธีการสอนที่ครูเขาตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วก็ได้ แค่มันไม่ใช่ PBL เท่านั้นเอง
ก็เป็นไปได้ครับ
ซึ่งการสอนแบบลงมือปฏิบัติตามขั้นตอนแบบนี้ มันก็อาจจะมีข้อดีในแง่ของการทำให้เด็กทุกคนเข้าใจพื้นฐานการใช้เครื่องมือได้เร็วเหมือนกันนะคะ
ก็เป็นมุมมองที่น่าคิดครับ แต่บทวิเคราะห์ก็ยังมองว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาให้ดีขึ้นได้อีก
ค่ะ
โดยเฉพาะการส่งเสริมทักษะที่มันซับซ้อนกว่าแค่การทำตามขั้นตอนครับ
แล้วบทวิเคราะห์มีข้อเสนอแนะเพื่อการปรับปรุงไว้อย่างไรบ้างคะ มีประเด็นไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ
มีข้อเสนอแนะที่ชัดเจนแล้วก็นำไปปฏิบัติได้จริงหลายข้อเลยครับ
ค่ะ
ข้อที่สำคัญที่สุดเลยก็หนีไม่พ้นเรื่องการบูรณาการการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลเข้าไปอย่างจริงจัง
ต้องเอาเรื่องนี้กลับเข้ามาให้ได้
ใช่ครับ ต้องเน้นย้ำ
แล้วจะทำได้ยังไงบ้างคะในทางปฏิบัติคะ
บทวิเคราะห์เสนอว่าไม่ใช่แค่ใช้ Google Maps หาข้อมูลเฉยๆ แต่ครูต้องตั้งคำถามกระตุ้นให้นักเรียนคิดตามไปด้วย
เช่น
เช่น ข้อมูลร้านค้านี้อัปเดตล่าสุดเมื่อไหร่ รีวิวที่เห็นนี่เชื่อได้แค่ไหน ภาพ Street View นี่มันเก่าเป็นหรือยัง
อ๋อ ชวนให้สงสัย
ครับ หรือแม้แต่ตอนดูภาพปริศนาตอนแรก ก็ถามต่อได้ว่าทำไมถึงคิดว่าเป็นภาพนั้น มีหลักฐานอะไรสนับสนุน จะไปหาข้อมูลเพิ่มเพื่อยืนยันได้จากไหนอีก
ค่ะ
ลองเปรียบเทียบข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งดูไหม อะไรแบบนี้ครับ
คือเปลี่ยนจากการเป็นแค่ผู้ใช้เฉยๆ มาเป็นเหมือนนักสืบข้อมูล investigator มากขึ้น
ใช่เลยครับ
ใช้เครื่องมือไปพร้อมกับตั้งคำถามกับมันตลอดเวลา
ถูกต้องครับ นั่นคือการปลูกฝังการคิดเชิงวิพากษ์โดยตรงเลย
ดีจังค่ะ แล้วมีข้อเสนอแนะอื่นอีกไหมคะ
มีครับ ข้อต่อมาคือ การส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางและสืบค้นด้วยตนเองมากขึ้น
อันนี้หมายถึงลดการบอกขั้นตอนเป๊ะๆลงหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ หลังจากสอนพื้นฐานไปแล้ว อาจจะลองให้ภารกิจที่มันปลายเปิดมากขึ้น มีความท้าทายมากขึ้น
เช่นอะไรดีคะ
เช่น ลองวางแผนเส้นทางไปสถานที่ใหม่ ๆ ที่เด็กอาจจะไม่คุ้นเคย ที่เร็วที่สุดโดยคำนึงถึงสภาพจราจรปัจจุบันด้วยสิ
อือหือยากขึ้นนะ
หรือลองใช้ Google Maps หาสถานที่ที่มีลักษณะแบบที่กำหนด เช่น สวนสาธารณะที่มีเครื่องออกกำลังกาย ใกล้โรงเรียนที่สุดดู
ค่ะ
แล้วก็ให้เวลานักเรียนได้ลองผิด ลองถูกสำรวจด้วยตัวเอง ครูเปลี่ยนบทบาทไปเป็น Facilitator
คอยช่วยกระตุ้นอำนวยความสะดวก
ใช่ครับ คอยให้คำแนะนำเมื่อจำเป็น กระตุ้นให้เขาตั้งคำถาม แล้วก็พยายามหาคำตอบด้วยตัวเอง
การทำใบงานก็ปรับได้ด้วย
แน่นอนครับ อาจจะแบ่งกลุ่มย่อยช่วยกันทำ หรือให้เลือกทำบางข้อที่สนใจ หรือแม้แต่ออกแบบใบงานที่ต้องใช้การวิเคราะห์ข้อมูลมากขึ้น ไม่ใช่แค่หาข้อมูลดิบๆ มาตอบ
น่าสนใจค่ะ แล้วถ้าเกิดอยากจะเพิ่มความเป็น PDL เข้าไปจริง ๆ จังๆล่ะคะ พอจะทำได้ไหม
บทวิเคราะห์ก็เสนอแนวทางไว้ครับว่า ถ้าอยากจะเข้าใกล้ PBL มากขึ้น ก็ต้องออกแบบโจทย์ปัญหาที่มันซับซ้อนขึ้นไปอีก เป็นปัญหาในชีวิตจริงมากขึ้น
เช่น
เช่น ลองวางแผนเที่ยว1วันเต็มในจังหวัดของเรา ให้เพื่อนชาวต่างชาติ โดยใช้ Google Maps ช่วยทั้งเรื่องสถานที่ การเดินทาง ร้านอาหาร โดยคำนึงถึงเวลา งบประมาณ และความสนใจของเพื่อนด้วย
โห อันนี้ดูเป็นโปรเจกต์เลยนะคะ
ใช่ครับ แบบนี้มันจะไม่มีคำตอบตายตัว เด็กต้องสืบค้นเยอะ ต้องตัดสินใจเยอะ อาจจะต้องทำงานกลุ่มเพื่อระดมสมอง แล้วก็นำเสนอแผนออกมา
ฟังดูน่าสนุกและท้าทายขึ้นเยอะเลยนะคะ
ครับผม
ข้อเสนอแนะอื่น ๆ มีอีกไหมคะ
มีเรื่องการจัดการเวลาครับ เช่น การพิจารณาว่าจะนำคลิป Take Time กลับมาใช้ไหม ถ้ามันมีประโยชน์จริงๆ
ค่ะ
และที่สำคัญคือการจัดสรรเวลาตอนท้ายคาบให้เพียงพอสำหรับช่วงถามตอบ เพื่อเคลียร์ข้อสงสัยของนักเรียนจริง
ไม่ใช่รีบเก็บของ
ๆ ใช่ครับ แล้วก็การตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้ครอบคลุมเนื้อหา หรือคำถามในใบงานครบถ้วนด้วย เพื่อให้นักเรียนได้สำรวจฟังก์ชันที่หลากหลายขึ้น อย่างข้อ 8 9 ในแผนที่อาจจะไม่ได้ทำจริง
ข้อเสนอแนะทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะมุ่งไปที่การยกระดับบทเรียนนะคะ
ครับ
จากแค่สอนใช้เครื่องมือพื้นฐาน ไปสู่การพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูง การแก้ปัญหา แล้วก็การเรียนรู้ด้วยตัวเองของนักเรียน
ใช่ครับ ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งในโลกปัจจุบันนี้เลยครับ
หลังจากวิเคราะห์กันมาทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งจุดที่ตรงแผน จุดที่ต่าง โดยเฉพาะประเด็นสำคัญที่หายไป การเทียบกับ PBL แล้วก็ข้อเสนอแนะต่างๆ
ครับผม
ผลสรุปสุดท้าย บทเรียนนี้ได้คะแนนประเมินเท่าไหร่คะ
จากการประเมินโดยรวมของผู้เชี่ยวชาญนะครับ การสอนครั้งนี้ได้คะแนน 6.5 เต็ม 10 ครับ
6.5 เต็ม 10
ครับ
ถือว่ากลางๆนะคะ ไม่แย่แต่ก็ยังไม่ถึงกับดีเยี่ยมใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นครับ
สรุปจุดแข็งจุดอ่อนอีกครั้งได้ไหมคะว่าทำไมถึงได้คะแนนเท่านี้
ครับ จุดแข็งคือคุณครูมีความตั้งใจดีมากนะครับ พยายามสอนตามแผนที่วางไว้ แล้วก็ทำได้ดีในการถ่ายทอดวิธีการใช้ Google Maps ขั้นพื้นฐาน
สอนเข้าใจง่ายเป็นขั้นตอน
ใช่ครับ ชัดเจนเป็นลำดับขั้นตอนทำให้นักเรียนเข้าใจแล้วก็ทำตามได้ง่าย รวมถึงการเริ่มต้นด้วยภาพปริศนา อันนั้นก็ดึงดูดความสนใจได้ดีครับ
ค่ะ
ส่วนจุดอ่อนหลักๆ เลยที่ทำให้คะแนนอยู่ระดับนี้ ก็คือการขาดการเน้นย้ำเรื่องการคิดวิเคราะห์ และการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล
จุดสำคัญที่หายไป
ใช่ครับ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของตัวชี้วัดในแผนเลย
พลาดเป้าหมายหลักของบทเรียนไปเลยนะคะ
ครับผม รวมถึงการที่บทเรียนยังเน้นครูเป็นศูนย์กลาง ชี้นำทุกขั้นตอน
เด็กไม่ได้คิดเองเท่าที่ควร
ครับทำให้โอกาสที่นักเรียนจะได้ฝึกคิดแก้ปัญหาซับซ้อนด้วยตัวเองมันน้อยลงไป
ค่ะ
และสุดท้ายคือการไม่มีช่วงเวลาสำหรับซักถามตอนท้าย ซึ่งจริง ๆ เป็นโอกาสที่ดีในการเรียนรู้เพิ่มเติมและเคลียร์ข้อสงสัยต่างๆ ครับ
สรุปง่ายๆ คือสอนวิธีใช้ได้ดี แต่ยังขาดการส่งเสริมวิธีคิดและการเรียนรู้เชิงรุกของนักเรียนเท่าที่ควร
เป็นภาพรวมที่ชัดเจนครับ ใช่เลยครับ
ทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้นะคะ กับการเจาะลึกบทเรียนเดียวแบบนี้ มันสะท้อนภาพอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ครับ
1 คือช่องว่างที่เกิดขึ้นได้เสมอเลย ระหว่างแผนการสอนบนกระดาษกับความเป็นจริงในห้องเรียน
ครับผม
2 คือความท้าทายของการสอนเทคโนโลยี ที่มันไม่ใช่แค่สอนว่ากดปุ่มไหน แต่ต้องสอนให้คิดอะไรเวลาใช้เครื่องมือนั้นด้วย
ใช่ครับ และสิ่งที่น่าทึ่งแล้วก็อาจจะเป็นข้อควรระวังด้วยนะครับ คือเป้าหมายสำคัญอย่างการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเป็นแก่นของทักษะพลเมืองดิจิตอลเลย มันสามารถถูกมองข้ามหรือหลุดหายไปได้ง่ายมากเลยนะครับ ท่ามกลางการสอนขั้นตอนทางเทคนิคที่ดูเหมือนจะสำคัญกว่า
เหมือนเรื่องเทคนิคมันเด่นกว่าจนลืมเรื่องการคิดไป
ใช่ครับ นี่จึงเป็นการตอกย้ำว่า เราต้องใส่ใจ แล้วก็ตั้งใจบูรณาการการคิดเชิงวิพากษ์เข้าไปในทุกบทเรียนที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีอย่างสม่ำเสมอจริง ๆ ครับ
น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ งั้นขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ผู้ฟังลองกลับไปถามตัวเองดูนะคะ
ครับผม
ในแต่ละวันที่เราใช้ Google Maps หาเส้นทาง หาร้านอาหาร หรือใช้แอปอื่น ๆ ค้นหาข้อมูลต่างๆ นานาเนี่ย เราเคยหยุดสงสัย หรือตั้งคำถามกับข้อมูลที่เห็นบนหน้าจอบ่อยแค่ไหนคะ
อืม น่าคิดครับ
รีวิวเหล่านั้น แผนที่นั้น ข้อมูลนั้น มันถูกต้อง มันเชื่อถือได้จริงหรือเปล่า และเรากำลังสร้างสมมุติฐานอะไรขึ้นมาในใจโดยไม่รู้ตัว จากข้อมูลดิจิตอลที่เราเสพอยู่ทุกวันหรือเปล่าคะ ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ